บ้านเรามาไกล
อุ๋งอิ๋งงงหลายว่าพัดลมคือหลายแท้
ยังเป็นคนเก่า แม้จากบ้านเรามา ไกล
ยกพัดลม โอเคไหมนี่
แล้วยืนโดนมาได้แล้วปวดขา
ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวบอสจะถ่ายค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ ถ้างั้นไอ้ข้างบนตรงกลางลูกขึ้นไปอยู่หน้าจอให้หน่อย แถวข้างบนไปอยู่หน้าจอเลยลูก เรียงกันเรียงกันสวยเรียงกันดี ทีนี้พัดลมไปหาพัดลมมานะของหล่อนไม่ได้อันนั้นนะไม่เอา
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไม่เข้าพวก ใครอีกเมื่อกี้เห็นแวบแวบแวบบอมเหรอ
เจมี่กับอุ๋งอิงหน้าตาคล้ายกันมากเลยอ่ะ
บอมไปหามาใหม่นะ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย
อุ้ย
เรียกด้วยหามาใหม่เล็กไปอีก
แม่ว่าได้ว่าเด้อ พ่อการใช้เด้อ
ใครที่เป็นตัวเล็กหาเป็นตัวใหญ่ให้หมดลูก
เจมี่กับอุ๋งอิงหน้าตาคล้าย แม่บีพูดนะ
เอาเปิดไฟก่อนขอเปิดไฟกันแล้วถ่ายคลิป
เปิดไฟก่อนค่ะ
ซอมิงสู้สู้ซอมิง
ทุ่มสู
ครับพี่น้องครับเขากุ้มได้เลยครับ129
ง
บาทตอนนี้ครับเคมิ่งครับกีฬาเคมิ่งฟ้าพนมเต็มห้างเลย เต็มเบอร์เดอร์ เขากุ้มพี่น้องบอกพี่น้องเขากุ้ม กุ้มยังกุ้มยังกุ้มยัง โอ้ยกุ้มทับไปตรงไหนเอาอีหลาเอาทับไปตรงไหน ราคา129 บาท เขากุ้มบอกพี่น้องเขา เนี่ยเจมิ่งวันนี้พ่อกับสาวน้อยแพง สาวน้อยรับเชิญโชว์ ครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้รูปยังไม่ได้ครับขอใหม่ขอถ่ายรูปใหม่ ซ่อมให้เบิร์ดเดอร์เจ้าเบิร์ด โอเคครับ
ไอเคมิ่ง พักผ่อนย่อนหอยยอ
ฟังก่อนฟังนะ
เช็คเช็คหนึ่งสอง พ่อมดค่ะ
ซอมิง
ซอมิ่งซอมิ่งมีคนเดิน โอ้ครับเนาะซอมิ่งนะครับ
ไปแล้ว
ลูกออกมากเลยไปเขียงข้างกันไปมันก็เลยตีตรงกลางกันไป
เนาะโอเคตามนี้ไป
แม่ไม่อุ๋งอิงก็สั่นพ่อโจว่า
ผู้หญิงไปลูกเสร็จแล้วไปเดี๋ยวมีรายละเอียดอีกจะแจ้งลงกลุ่มนะดูดีๆนะตั้งสติดูดีๆนะ เดี๋ยวคุณจะแจ้งลงกลุ่ม
เซ็กสาวพ่อ
ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับ
วันนี้มีกะทิอร่อยดีต้องได้กินของหวานนะ
เดินทางมาฮอดแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วแต่คนกันเด้อครับวันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนำความสุขความสนุกสนานนำความสุนทรีเสียงเพลงเสียงดนตรีให้
ของหวานเพื่อแซ่บอีหลีค่ะกะทิอร่อยดี
กับแฟนๆได้สนุกสนานกันสำหรับค่ำคืน
การันตีเลย
สิถามพี่ยาวไปพ่อ
นี้ ครับ ทานที่ยากบ่อยยากวันนี้
ตีมวยจังไดไปตีกันนะ ให้ตั้งสองคนพุ่น
2-1ก็แพ้เขาดิแม่
คือแพ้เขา
แต่ว่ามันมีอีกคำหนึ่งดิ บอดว่าบ่ให้มาเวทีสามมือมาได้แนว
ครบไปสามมือน่ะ
ก็เบิ่งสิครับ
อ้าว
อุ๋งอิ๋งเอาเพลงอะไรลูก
อุ้ย พ่อก็มีฝาแฝด
เฮ้ยตาแฝดเจมิง ชุดเดียวกันพร้อมนะ
คนที่ล่มเมื่อเช้านี่ด้วยนะ
มิ่งสอง
โอ้ย เอา
นี่มิ่งหนึ่งเดี๋ยวว่า เออ เปิดเสื่อม เอาเวทีครับ
ผู้บ่าวคนแรกค่ะอาจารย์
ผู้บ่าวคนแรกครับพ่อ
อืม ไม่
ป้าพ่อนี่ก่อนใส่เสื้อล่ะ
เอา
แม่บอกอุปา
ปาด
รอตัวละ เออ รอเรา
ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์หักโอ้ได้ก็ได้ทางที่น้องโตนสักเบิดใจสิหวยคืนจังใด และน้อบัดนี้ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองแป๊บเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขหักมาออกโตกาไอมีคนไม่แบบบ่เงินกันคักไอแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอก็เซลนี้ งายทองฟังงานปานผู้กองนาหารหมอลำใจถืออายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันคักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นแล้วใครแม่พุ่นตี อายละปีผากังยางนี้โอ้ ยทิมน้องสาย งายทองฟังงานปานผู้กองนานหมอลำใจถืออายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันคักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังได้และน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นแล้วใครแม่พุ่นตี อายละปีผากังยางนี้โอ้ ยทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็โอ้คักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ ขอบคุณค่ะ
สักเพลงไหม
เอาอีกสักเพลง
เอา
เอาอีกสักเพลง
คิวเราไปใส่
เพิ่นเอาซ้ำนี่
เดี๋ยวให้อาจารย์ดนตรีเพิ่นพักก่อนก็ได้ค่ะ
ว้าย
อ๋อได้
อาจารย์นักดนตรีไปกินน้ำปัสสาวะก่อนสักครู่นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่จามค่
เป็นบ้าที
เอาอย่างไร
ะ
ไปกินน้ำจังไหนเดี๋ยวนี้โอ้ย
ไปกินน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะ
วายุก็ไม่เห็นจากยาสนดอก
เอาคือบ่ว่าจังซี่สามังหัน
คือไม่เห็นสนดอก
เว้ารวบรวบ
อ๋อที่
บ้านเขาเอิ้นเข้าแข่ง
มาแล้วมาแล้วตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ลุกขึ้นมาเบาดีๆโอ้ยก็หูอยู่ดอกว่าเป็นจังไหนฮะนะ
ลูกยังไงก็เป็นเนาะ
เอา
เฮ้ยเสียงหัว
<laughs> ยังอีก
เอา
ตอนไหน
เจมิง
ป้าดใครเป็นนางเอก
เครื่องของเจ้า
มองใน
ของแถววัง
โอ้ย
เฮ้ยมันนักมวย
ว้า
ว่าบาปเล่า
เหรอกันนี่ นักมวยเหรอเนี่ย
มื้อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมา
ดีใจมากวันนี้ตื่นเต้นเพราะว่า
ครับ มีอย่างมานำแน่
มา
มีอัน
เครื่องดื่ม M150 ครับผมมีเกมให้พี่น้องร่วมสนุกเด้อครับ
100 ไม่มีชีวิตลิมิตเกินร้อยนะครับ
มาจากไหนก่อน
ไม่มีชีวิตลิมิตเกินร้อยเอ็ม 150
เอียง ลิมิตบ่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ว่า
ไม่มีชีวิตสั่น
โอ้แสดงว่าปีนทองนะครับ
โอ้ยเนาะ
โอ้
เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
เพียงตั้งแต่เราไปแอปไลน์
เออผู้ใด
ครับ
สวัสดีพี่อาร์มด้วยนะคะอาร์มไทย
มีเห็นพี่อาม
ครับสวัสดีเสียอามด้วย
รถแห่เสียอาร์มนะคะไทยรถแห่วันนี้มาด้วยกลายเป็นแอดมินไปแล้วหนูคิดฮอดรูปภาพพี่แห้งแห้ง
ครับผม เพื่อนนะ
สวัสดีแฟนขนมสามด้วยนะครับ
ว้าย
ครับเอาแอปไลน์ได้พี่น้องเด้อทั้ง บูธของ M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเพียงแต่แอป